เรียกว่า หมูทอดกระเทียมพริกไทย เป็นหมูบะช่อหมักเนื้อนุ่มนะครับ สูตรกระเทียมพริกไทย สวัสดีครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เริ่มล่าเต็มที่ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ได้สบายหน่อยเรียกว่าโปร่งโล่งเบาใช่ครับ ตอนนี้วูดดี้เลยคิดว่าเมื่อเราสบายเนื้อสบายตัวหลังจากกักตัวกันมาสองสามเดือนเลยครับ
Okay.
เรียกว่าตอนนี้พ้นจากโรคโควิดไปแล้วนะครับ เราก็ระวังนิดหน่อยแต่เราก็สามารถที่จะมีความสุขกับการรับประทานอาหารได้ใช่ครับ วันนี้วูดดี้เลยจัดเมนูเด็ดๆมาฝากครับ เรียกว่าเป็นเมนูพื้นฐานนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยกินไหมครับว่าอย่างเอ่อพวกหมูกระเทียมพริกไทยราดข้าวหรืออะไรพวกนี้ฮะแต่วันนี้วูดดี้มีเมนูพิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ คือเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูที่เด็ดนะครับของครัวออนไลน์บาร์บูดี้ครับเป็นครัวชาววังที่เรียกว่าสรรสร้างหาเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆครับ นั่นคือเรียกว่า หมูทอดกระเทียมพริกไทยบะช่อครับ
Wow.
อ่า
ลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งกิ้งเมื่อคิดถึงอาหาร คิดถึงครัวต้องครัวออนไลน์ครับ
ว่า หมูทอดกระเทียมพริกไทยบะช่อครับอ่า หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ หมักด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับปรุงเข้าไปในรสหมูหมักนะครับ
Okay.
เอาไปหมักนะครับทิ้งไว้ข้ามวันนะครับ แล้วเอามาทอดนะครับ ความลงตัวของหมูเอนไซม์ของหมูลงไปในเนื้อหมูบะช่อครับ นุ่มนวลพอลิ้นแตะลิ้นเข้าปากมันนุ่มมันนุ่มมันนุ่มลิ้นลงคุยลงสุดๆเลยครับ อร่อย อยากให้เพื่อนๆครับ เอาลองไปทานดูนะครับ และจะรู้เลยว่า หมูบะช่อนะครับที่มาทำ ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ ที่หมักมาแล้วข้ามวันนะครับ มันทำให้หมูเนี่ยนุ่มนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นหมูนุ่ม แล้วก็หมักด้วยรสเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยนะครับ เรียกว่าหอมกรุ่นนะครับ แล้วมาทอดนะครับ กินเข้าไปนะหืมพอแตะลิ้นนะครับโอ้โหสุดๆเลยครับเพื่อนครับนี่เลยครับเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ว่าแถมให้กับสำหรับการฉลองที่เรียกว่าเราพ้นจากการเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหมครับ เราจะได้มีความสุขกับการที่ได้กินเอ่ออาหารอร่อยๆลิ้มรสรสชาติเบาและอย่าช้านะครับ หากอยากจะลองทานและสูตรเมนูเด็ดของหมูทอดกระเทียมพริกไทยบะช่อนี่ครับเป็นไงครับ ตามเจ๊เองเดี๋ยวไปครอบครัวครับว่าเจ๊เองเขาทำสูตรแบบนี้ยังไงไปเลยครับ ที่เราพาเข้าครัวมากับเจเองนะครับ มาชมบรรยากาศครัวครัวชาววังของเจเองครับ กับครัวออนไลน์บอดี้ครับวันนี้จะทำเมนูที่เรียกว่า หมูก้อนนะครับ ทอดกระเทียมพริกไทยครับ เป็นการนำหมูไปหมักนะครับ หมักกับกระเทียมพริกไทยนะครับ เป็นหมูบะช่อแล้วก็นำมาทอดกินนะครับ แทนที่เราจะไปกินแบบว่าหมูผัดกระเทียมพริกไทยครับ เป็นชิ้นๆๆแต่นี่เอานำหมูนะครับมา การทำหมูบะช่ออร่อยหมักยังไงนะครับนี่ครับเริ่มต้นเราซื้อหมูมานะครับมาจากไหนมันจะมีหมูติดมันนิดๆนะมันจะทำให้หมูไม่ไม่เอ่อไม่ร่วนนะครับ ติดกันดีนะครับ มีมันเกาะติดเนี่ยนำหมูนะครับ พอเราไปล้างเรียบร้อยใช่ไหมครับล้างเสร็จแล้วก็มาบีบนะครับ บีบน้ำออกให้หมดให้แห้งครับ วางให้สะเด็ดน้ำจนไม่มีน้ำค้างค้างอยู่ในหมูบะช่อนะเพราะถ้าเกิดมีน้ำค้างค้างจะทำให้หมูร่วนนะครับ ไม่เกาะกันติดนะครับพอเราบีบน้ำแห้งหมดแล้วนะครับเราก็นำหมูบะช่อนะครับ มานวดมายีนะครับแล้วก็มาดูเครื่องปรุงนะครับในการที่จะใส่ทำนะครับสำหรับหมูบะช่อนะครับระดับแรกนะครับ เราก็ใส่นี่เลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวนะครับสองช้อน โต๊ะนะครับ อันนี้หมูครึ่งโลครับหมูบะช่อครึ่งโลนะครับ
Okay.
แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ อีกสองช้อนโต๊ะนะครับ มันจะทำให้รสชาติซึมซับเข้าไปในหมูบะช่อได้อย่างอร่อยลงตัวเลยนะครับ นะครับสูตรลงตัวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ให้ความหอมหวนของเอ่อ ของตัวหมูบะช่อนะครับ จากนั้นใส่ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับให้รสชาติมันเด็ดขึ้นมาหน่อยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ช้อนหนึ่งนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ เข้าไปนะครับ ให้มันรสชาติของตัวหมูบะช่อซึมซับกันมันหอย ให้มันลงตัวกันนะครับ มันจะทำให้หมูบะช่อนี้มีรสชาตินะครับหอมหวนชวนดมนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยหนึ่งนะครับทำให้หมูบะช่อมีรสกลิ่นรสชาติดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับ น้ำมันงานิดหนึ่งนะครับ ให้หอมหวนชวนดมนะครับ นะครับ ช้อนเดียวก็พอนะครับน้ำมันงานะครับ นะครับกลิ่นน้ำมันงาช่วยให้หมูบะช่อนะรสชาติดีนะครับจากนั้นเราก็ใส่แป้งมันนะครับ แป้งมันนี่นะครับแป้งมันที่ก็จะใส่เข้าไปนะครับสองช้อนนะครับ แป้งมันนะครับนี่ครับ และที่ขาดไม่ได้คือ ครับเราขอเป็นไข่เป็ดนะครับนี่นะครับเป็นไข่เป็ดสีขาวเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะทำให้เออเด้งดึงเด้งดึงมากกว่าไข่ไก่นี่นะครับทำให้เวลาเราหมักเนี่ยเออเราเห็นไหมไข่เป็ดเนี่ยสีมันจะแดงก่ำนะครับ สวยงามแล้วก็ทำให้จับตัวกับตัวหมูบะช่อนะครับได้อย่างลงตัวในการทำเป็นหมูบะช่อที่เรียกว่าเป็นการหมักหมูบะช่อที่อย่างเอ่ออร่อยลงตัวแล้วกันเนี่ยเห็นไหมสีสันว่าใส่
นะครับไข่เป็ดลงไปนะครับ แล้วก็แป้งมันนะครับ เครื่องปรุงต่างๆ ทั้งหมดไปแล้วเราก็นวดนะครับ นวดยีไปเรื่อยๆนะครับทำให้หมูบะช่อนะครับ มันเข้ากันนะครับเด็ดลงไปเรียกว่าซึมซับเข้าไปในหมูบะช่อและหมูบะช่อนี่ครับจะทำให้สามารถไปทำแกงจืดทำโจ๊กนะทำสารพัดที่เราจะสามารถนำไปทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ กับการทำหมูบะช่อนี่นะครับ เรียกว่ารสชาติลงตัวสุด ๆ เลยนะครับนี่ครับเนี่ยครับเป็นการเรียกว่าทำหมูบะช่อที่น่าทานจริงเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ก็รู้นะครับการ
เราก็นำไปใส่ตู้เย็นนะครับ แช่ไว้สามารถเก็บกินได้นานครับพอเราจะกินแล้วก็แบ่งมานะครับ มาทำกับข้าวทำอาหารทำต้มทำข้าวต้มทำอะไรสารพัดทำแกงจืดทำอะไรได้แยกกับการทำหมูบะช่อนะครับนะครับ เรียกว่าเป็นเบื้องต้นของการทำอาหารนะครับ สวยมากเลยครับนะครับ หมูบะช่อนะครับนะครับอืมเรียบร้อยเราคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตัวหมูบะช่อนะครับ เนื้อมันจะ นะครับ เป็นลูกๆนะครับ สวยสีสันงดงามมาก เรียกว่าการทำหมูบะช่อที่น่ารับประทานมากๆครับ ของเจ๊เองนะครับ กับครัวออนไลน์บายมูดี้นะครับ เห็นไหมครับ หมูบะช่อนะครับ อืม ดูสิครับ น่าเอาสูตรนี้ไปทำไหมครับ กับการทำหมูบะช่อนะครับ จากครัวออนไลน์บายมูดี้ครับ ครับตอนนี้เอาพริกไทยดำนะครับ ใส่เข้าไปที่ครกนะครับ เพื่อที่จะทำเรียกว่าสามเกลอนะครับ เรียบร้อยแล้วก็พอนะครับ อ่า แล้วก็เรียกแล้วก็โขลกนะครับ โขลกนะครับสามเกลอครับพริกไทยกระเทียมและก็รากผักชีนะครับ เรียกว่าเป็นสามเกลอของสูตรอาหารไทยนะครับนะครับ เราก็ตำโขลกครับ เรียกว่าพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดนะครับ มากมาย เรียกว่าให้มันเอ่อมีมีกลิ่นเดี๋ยวเราก็ตักตรงนี้นะครับสามเกลอนะครับต้องใส่นะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราไปตำโขลกสับนะครับ เรียกว่าเป็นสมุนไพรเป็นแบบว่าเป็นเครื่องเทศที่ช่วยในการที่จะทำให้นะครับเอ่อหมูบะช่อของเรานะครับมีทั้งกลิ่นของกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ
Okay.
แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปนิดนะครับ เพื่อช่วยให้หมูบะช่อนี่ครับนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วที่อันนี้ที่เราใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำหมูบะช่ออันนี้นะครับ ไปทำเรียกว่า หมูบะช่อกระเทียมพริกไทยทอดนะครับ เป็นลูกๆนะครับ เรียกว่าน่าทานเหมือนทอดมันนะครับ เป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยที่เรียกว่าโอ้น่าทานมากเนี่ยครับเป็นการเตรียมทำแบบสำหรับไปทำหมูบะช่อทอดกระเทียมพริกไทยครับเนี่ยครับเราก็เอาน้ำมันนวดนะครับ จากการที่เราใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยไปแล้ว
Okay.
แล้วก็ผงฟูไปแล้วนะครับจะทำให้หมูนะครับเด้งดึงเด้งดึงนุ่มนวลแล้วก็มีกลิ่นของเอ่อกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ หอมหวนชวนดมนะครับเนี่ยครับอื มสุดยอดเลยครับเนี่ยดูแลดูหน้าตามันเลยครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ และกลิ่นของนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับก็จะหอมนะครับ หากเราไปทำเอ่อข้าวต้มนะครับเอ่อโจ๊กแกงจืดนะครับกลิ่นของตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็จะหอมไปในนวลในเนื้อหมูนะครับ จะอร่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากเด็กๆก็ทานได้ครับ และถ้านำไปทอดนะก็จะเป็นหมูก้อนๆที่เรียกว่าเป็นหมูกระเทียมพริกไทยที่น่ารับประทานมากครับนี่ก็ดูหน้าตาเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
Okay.
เห็นไหมครับนะครับตอนนี้เราเข้าครัวมากับตัวเองนะครับมาดูการทำนะครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยหมูหมักนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปเลยครับเป็นการทอดน้ำมันที่จะต้องท่วม หมูเลยไหมครับต้องต้องเยอะไหมน้ำมันเนี่ย
เนี่ยขนาดเนี้ยเนี่ย
อืมโอเคนะครับ นะครับรอให้ไฟร้อนนะครับแล้วเราก็จะทอดหมูกระเทียมพริกไทยนะครับเหมือนกับที่เราแบบคล้ายๆทอดมาแต่ว่าเป็น หมู หมักกระเทียมพริกไทยนะครับนี่ครับดูเนื้อหมูนะครับที่เราทำนะครับหมักสูตรพิเศษของมันนะครับทำการนะครับ อ่าเอามาทอดเป็นหมูก้อนนะครับหมูก้อนกระเทียมพริกไทยเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปทำทานได้นะครับที่เป็นหมูบะช่อนะครับสูตรที่การหมักหมูอย่างละเอียดแล้วครับนี่ครับแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆนะครับเป็นก้อนๆเหมือนทอดมันนะครับแต่เป็นหมูหมักนะครับซึ่งเรามาแล้วก็ทำการตั้งไฟให้ร้อนนะครับแล้วเราก็นำหมูหมักนี่นะครับหมูบะช่อหมักนะครับกระเทียมพริกไทยเนี่ยทอดลงไปนะครับ รับรองว่าสูตรนี้รสชาตินี้อร่อยมากครับเพราะหมูที่เราหมักกับข้ามคืนเป็นเอ่อข้ามคืนนะครับมันยิ่งนุ่มนะครับแล้วก็เอนไซม์มันนะเกาะกันติดนะรสชาติของกระเทียมพริกไทยที่เราหมักไปด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าอร่อยลงตัวแน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานครับนี่ครับเราก็นำเข้ามานะครับทอดลงไปในกระทะที่ร้อนนะครับน้ำมันร้อนๆนะครับให้มันเอ่อ <coughs> ให้หมูทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยเกรียมนะครับนะครับ เราก็จะใส่ไปนะครับเนี่ยนะครับเรียกว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับ อีกชิ้นก็แบบใส่ดีนะครับมีค้างอยู่ครับใช่ไหม
ยังค้างอยู่
เอ่อใส่ชิ้นให้ครบ ทอดเลยนะครับแต่มันยังไม่ไหม้นะครับอ่า เนี่ยครับ ชิ้นนะครับอ่านะครับทอดลงไปนะครับเนี่ยครับอือ นะครับเนี่ยครับ อ่าโอ้โห นะครับน่าทานมากๆเลยนะครับในการทำนะครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับจากการที่เราทำหมูหมักหรือหมูบะช่อนะครับหมักด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับสามเกลอนะครับเรียกว่าสูตรลงตัวแล้วแล้วก็นำไปหมักกับหมูบะช่อที่เราสับอย่างดีนะครับแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซนะครับหนึ่งวันข้ามคืนนะครับแล้วนำมาทอดนะครับโอ้โหกลิ่นมันนะครับรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากๆบอกเลยว่าหากเพื่อนๆไปทำตามนะครับจะติดใจในการกินเอ่อหมูบะช่อนะครับทอดกระเทียมพริกไทยหมูก้อนนี้นะครับอืมเรียกว่าเด็ดสะระตี่แล้วเนี่ยคนบอกเลยว่าอร่อยมากๆเมื่อกี้ เขาตอนเขาลองเทสแอบชิมไปหน่อยนะครับอืมบอกได้เลยว่าอร่อยอร่อยมากครับกับหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับของตัวเองนะครับเนี่ยรับรองได้ครับอร่อยมากๆเลยครับ ครับอืม เติมไปเลยก็ได้ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหหมูทอดทอดไปสักพักนะครับอืมเห็นว่าดูสีสันมันสิครับหน้าตามันนะครับอ่าโอ้โหความเรียกว่ามืออาชีพนะครับจะไม่มีการไหม้ครับกลับไปพอดีพอดีนะครับเอ่อเรียกว่าสุก กรอบนอกนุ่มในนะครับสุกพอดีแล้วความอิ่มของเนื้อหมูที่เราหมักไปกับกะทิพริกไทยแล้วมันจะทำให้อร่อยลงตัวนะครับเนี่ยนะครับดูสีสันมันใช้ความน่ารับประทานอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยครับเสร็จแล้วถ้าเราเดี๋ยวพอมันเอ่อเรียกว่าสุก
Okay.
เรียกว่าสุกดีแล้วไม่ไหม้แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับเราก็จะนำมาใส่ภาชนะแล้วก็นำมา ตกแต่งนะครับแล้วจะชิมดูว่าหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยอื้อฮือ หมูทอดหมูบะช่อจะทอดกระเทียมพริกไทยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับดูโอ้โฮดูนะครับสุดยอดจริงๆครับการทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับอร่อยมากขอบอกครับหากเพื่อนๆไปทำตามครับจะต้องติดใจนะครับการทำ ขาหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับสูตรหมูหมักนะครับนุ่มนะครับรสชาตินี้บอกตามตรงเลยว่าภัตตาคารยังอายเลยครับอื้อฮือเชฟมาเองครับอร่อยมากๆขอบอกอื้อฮือเนี่ยแค่ดูไปถ่ายไปนี่ก็น้ำลายไหลแล้วก็อยากจะกินเดี๋ยวนี้เลยครับบุบบับบุบบับโอ้โฮอะไรมันจะน่าทานขนาดนี้ครับกับหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับสูตรชาววังของเจ๊เอ็นครับกับครัวออนไลน์ by มูดี้นะครับหลังจากที่เรานำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันแล้วสักพักนะครับเราก็นำนะครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับมานะครับมาจัดวางแต่งให้งดงามบนจานนะครับจานลายไทยของเรานี่ครับที่สวยงามนะครับมีใบตองวางนะครับมีความเป็นเอ่อเรียกว่าชาววังแท้ๆนะครับเราก็นำมาวางนะตกแต่งนะครับอืมเสร็จน่าทานนะครับเนี่ยกับหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับโอ้โฮสูตรหมูหมักนะครับ หมักไว้ข้ามคืนนะครับยิ่งอร่อยลงตัวใครเคยกินแบบที่ไหนมาแล้วลองมาทำสูตรนี้นะครับรับรองเลยจะติดใจกับหมูหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับของเจ๊เองครับครัวออนไลน์ by บูดี้ครับครัวชาววังแท้ๆเลยครับเห็นไหมครับเอาผักชีนะครับมาแต่งโรยหน้านะครับกับหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับเห็นไหมครับโอ้โฮ สวยงามอะไรอย่างนี้นะครับนี่เลยครับคือหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับของเจ๊เอ็นครับกับครัวออนไลน์ by บูดี้ดูเนื้อหมูสิครับโอ้โหทอดเข้าไปนะซึมเข้าไปนะนุ่มนวลนะครับสวยงามอลังการมากมายครับการที่ได้ทานหมูทอดกระเทียมพริกไทยจากครัวออนไลน์ by บูดี้เจอเจ๊เอ็งครับ เออนี่แหละครับคือหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับ ของครัวออนไลน์ by บูดี้ครับของเจ๊เองนะครับสูตรชาววังครับโอ้โห แค่
กลิ่นนะครับ อืม หอมหวนรันจวนใจนะครับ มันเป็นหมูบะช่อที่หมักนะครับ เอ่อ ข้ามวันนะครับ เก็บไว้ในช่องฟรีซเอามาทอดด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ แล้วก็มาทอดกลิ่นมันจะหอมนุ่ม
Okay.
แค่กลิ่นนี้โหยั่วน้ำลายไหลแล้วก็เนี่ยทนไม่ไหวแล้วต้องทานแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ย หมูทอดกระเทียมพริกไทย อดใจไม่ไหวเลยขอลองชิมก่อนนะครับว่ามันจะแซ่บฟินเวอร์หรือหลายกันครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ หมูก็ทอดกระเทียมพริกไทยครับ เป็นหมูก้อนๆสูตรนุ่มดูว่ามันจะอร่อยลงตัวไหมครับ จากกลิ่นก็ชัวร์เลยอร่อยไหมครับ อร่อยอ่ะ มันนุ่มอ่ะเพราะตก
Okay. Okay.
แตะที่ลิ้นนี่มันตัดความลงตัว เค็มพอดี พริกไทยฉุนตัดขึ้นมาหวานนิดๆนะครับ ความมันความเข้มข้นของ โอ้โห อย่าบอกใครเชียวเลยนะครับกับ โอ้โห หมูทอดกระเทียมพริกไทยนี้นะครับชอบมากๆเลยครับ สุดยอดเลยครับเนี่ยหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยที่กินกับข้าวก็อร่อยกินเปล่าๆก็อร่อยครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาชิมต่อนะครับเนี่ย อื้อหืออื้อหือ อะไรจะอร่อยขนาดนี้ หมูทอดกระเทียมพริกไทย สุดยอด สุดยอดจริงเรื่อง อยากให้เพื่อนๆไปลองทำ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ สูตรเนี้ยสูตรเจ๊เองที่ทำให้เนี่ยอร่อยมากเลยรับรองนะไม่ผิดหวังกับการ ทำ หมูทอดกระเทียมพริกไทยสูตรนี้นะครับอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆวูดดี้การันตีขอตอนก็ว่าอร่อยมากๆเลย
Okay.
มันฉุนพริกไทยกลิ่นมันตัดมันอุ้ยลงตัวเลยอร่อย อื้อหือว่ากินหมูทอดกระเทียมพริกไทยอร่อยขนาดนี้เลยครับอร่อยจริงๆครับเนี่ย อื้อหืออื้อหือ คุณผู้ชมครับถามเรื่อง อยากอยาก ให้วูดดี้ หาเมนูเด็ดครับอย่างนี้มาโชว์ครับก็อย่าลืมนะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆครับแล้ววูดดี้จะสรรหาอาหารนะครับรสเด็ดๆเนี่ยมาฝากเพื่อนนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับสูตรเด็ดอย่าบอกใครเชียวนะครับอร่อย มันแบบมันลงตัวนุ่มลิ้นลงไปที่แบบแบบไม่อยากจะบรรยายสารพัดบรรยายได้ว่าอาหารมันอร่อยขนาดไหนนะครับขอวูดดี้ กินต่อให้หมดนะครับแล้วมาดูคลิปหน้าครับว่าเมนูบูดี้จะเมนูอะไรมาฝากเพื่อนครับวันนี้บูดี้ขอทานหมูทอดกระเทียมพริกไทยต่อให้มันเสร็จๆเลยครับสวัสดีครับ
Okay. Okay.
I'm
Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.